ตอนที่จอดรถที่ป้อมตำรวจเนี่ย
อืม
คุณแม่เนี่ยรีบเปิดประตูไอ้ประตูแคริบอยครับข้างหลังเปิดขึ้นรีบเดินมาหาคุณพ่อบอกเมื่อกี้อ่ะนั่งรถมา
ครับ อืม
ไม่มีใครเห็นอะไรใช่ไหมคุณแม่เสียงสั่นมากครับ
อืมอืม
ก็มีคุณน้าเห็นอย่างนี้แม่บอกแต่ไม่ได้เห็นอะไรน่ากลัวกว่านั้นใช่ไหม
ฮะ
คุณแม่เล่าให้ฟังครับว่า
อา
ตอนที่นั่งรถมาก็หลับมาตลอดทางนี่แหละทีนี้มีจังหวะหนึ่งครับคุณแม่เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
เขาพยายามมองทางว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว
อืม
ทีนี้มองไปด้านหน้าก็มืดมองไปด้านหลังก็มืดซ้ายขวามันก็มืดหมดเลยด้านหลังมันจะมีแค่ไฟรถที่มันส่องให้เห็นทางระยะก็ประมาณเมตร2เมตรแค่นั้นนะครับ
ครับ อืม
มันก็เห็นเหมือนมีเงาดำๆตะคุ่มใหญ่ๆครับผ่านรถไปอย่างนี้ คือรถขับไปแล้วเงาเนี้ยก็ผ่านไป พอแม่มองตามไปครับเห็นเป็นลักษณะเหมือนขาคนแล้วพอรถห่างไปเรื่อยก็เริ่มเห็นเป็นทรงตัวขึ้นไปเรื่อยๆ
อา
จนสูงแม่บอกว่าสูงขนาดว่า 3-4 เมตรได้ครับ
เออ
แล้วก็เขาลักษณะยืนกลางขาค่อมถนนอยู่
อ๋อคร่อมถนนอยู่เออ
ใช่ครับยืนค่อมถนนอยู่อย่างนี้เลยครับ
ครับ
แม่บอกว่าช็อกมากแล้วก็เห็นสายตาเขาครับมองมาทางรถแม่บอกสายตาเป็นสายดวงไฟขาวๆเลยอะ มองมาที่รถแบบจ้องเขม็งเลย
อืม
แม่ก็จะพยายามหันไปถามว่าใครในรถเห็นไหมปรากฏว่าสายตาทางซ้ายครับที่แม่หันไปแม่บอกเห็นเป็นเหมือนลักษณะของแท่งดำๆบางอย่างอยู่ตรงกระจกตรงแครี่บอยฝั่งนี้
เออ เฮ้ยเออ เออ
แม่ก็แบบสตันนิดนึงแล้วหันกลับมา ปรากฏทางขวาเห็นเงาเหมือนกันก็เลยหันไปมองเห็นเป็นแท่งเหมือนกันครับ
อา อา
ตอนแรกเข้าใจว่าน่าจะเป็นต้นไม้หรือเปล่าเงาต้นไม้
เออๆๆต้นไม้
แต่มันนิ่งครับ
ครับ
มันถ้าเป็นต้นไม้มันน่าจะแวบแวบไปแม่บอกว่ามันนิ่งอยู่อย่างเงี้ยสองข้างนิ่งเลย
อืมอืม อืม ครับ
แม่ก็เลยหันไปทางท้ายรถครับ ปรากฏเห็นเป็นลักษณะกลมๆห้อยลงมาจากตรงหน้าต่างหลังคารถนะครับ
อา อา อา
แล้วก็มีลักษณะเหมือนเส้นผม
อา
แม่เลยอุปมาเลยว่าอุปมาอุปไมยไปเองเลยว่า น่าจะเกาะอยู่หลังคารถอย่างนี้ครับ
อาสิ่งนี้คือเกาะแล้วเอาขาเนี่ยค่อมรถอยู่
คล่อมรถอยู่อย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ก้มหัวลงมามองท้ายรถ
ใช่ครับ
อุ๊ย